ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม GTM Gamer ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแต่งรถนะครับผมตอนนี้ผมใช้รถ GTR อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปซื้อรถกันเลยนะครับผมตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่ประมาณ 43 ล้านนะครับผมนี่ครับผมจะเลือกซื้อเป็นคันนี้นะครับผมจะลองไปแต่งดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับผม ก็ขอตัดไปตอนแต่งเลยนะครับ ก็ตัดมาตอนแต่งนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีดำนะครับ เอ้ยไม่เอาสีขาวดีกว่านะครับ ปีกก็ปีกนี้ไปเลยครับ สีดำครับผม สีดำครับ ปีกสีดำมันก็เท่อยู่แล้วนะครับ เท่มากเลยครับผม ต่อไปเราจะมาเลือกล้อครับ ผมเอาล้อแบบนี้ก็แล้วกันครับ สีขาวครับ ต่อไปเราไปเลือกลายกันเลยดีกว่านะครับ ลายมันมีมาใหม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกไปเอาอันไหนดีครับ เอาน่าจะมีอันสุดท้ายอยู่ครับ มันมีเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสีสันอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ จากนี้ก็จะมีอันใหม่แล้วนะครับผมนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่ครับไฟครับ แต่ผมไม่เอาไฟครับ ผมจะเอาอันนี้ครับ เอาอันนี้ครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ไปลงไปเลย นี่ครับ แล้วก็ย้อมสีครับ ผมขอขยับก่อนอ้าวหาย หายแล้วเอานี่ครับ ขอเอาเป็นสีเหลืองก็เท่เนี่ย ผมเอาเป็นสีฟ้าดีกว่าครับ นี่ครับสีฟ้านะครับ นี่ครับโคตรเท่เลยครับ นี่ครับ เอาเลยครับผม นี่ครับผมเอามาแล้วครับ ต่อไปแล้วก็จะไปดูเครื่องนะครับผม ผมจะเลือกเป็นเครื่องขอตัดเป็นตอนเลือกผมเลือกแล้วต่อไปเราก็จะมาปรับโช้คกันนะครับผม ผมก็ปรับเป็นโช้คแค่นี้นะครับผม ปรับตามผมเลยก็ได้ครับ แต่นี่ครับ ปรับโช้คหลังให้ยกหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับได้เลยครับผม นี่ครับ นี่รถเท่ไหมครับทุกคน ไม่เท่ไม่เป็นไรครับ เราไปเริ่มกันเลยครับผม นี่ครับผมจะเอาเป็นด่านทะเลทรายนะครับผม นี่ครับผมแค่มาลองเครื่องนะครับเนี่ย ผมแค่มาลองเครื่องนะครับ ทุกคน แค่มาลองเครื่องนะครับผมทุกคน ผมแค่มาลองเครื่องครับ นี่ครับ แค่มาลองเครื่องครับผม นี่ครับผม เข้ามาในเกมแล้วครับผม ต่อไปเราก็ ผมจะลองใส่เกียร์ออโต้นะ นี่ โอ้โห อย่างแรง เอ้ย ไม่ได้ขายเว้ย ผมไม่ให้ขายเว้ย นะครับ โคตรแรงครับ ผมบอกเลย แรงจัดๆนะครับผม แต่ระวังนะครับ มัน drift นะครับ นี่ drift อย่างผมอะ ก็ไปชนเสาไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับผม นะครับ ต่อไป แล้วก็จะเปลี่ยนมุมมองนะครับ เดี๋ยวผมจะดูครับว่ามันไปเมืองตรงไหนครับ เมืองที่เขาบอกกันนะว่ามันเป็นเมืองของ GTA อะเมืองตรงนี้ครับ ซ้ายมือบนเลยครับ นี่ครับ ซ้ายมือบน ใช่ครับ เราไปกันเลย เลี้ยวครับ เลี้ยว เอ้ย ผมถอยหลังดีกว่า ถอยหลังก่อน ถอยหลัง ทางครับ โอ้โห มันก็ยากอยู่นะ เมื่อก่อนอะแพทเก่าอะนั่นแหละ มันขับยากมาก มันเป็นเกียร์แบบยาวๆเลยอะแต่ตอนนี้ไง มันเหมือนอันเก่าอะ ก็แรงแล้วนะ ก็ดีนะ นะครับ ผมขับรถอยู่นะครับ ชนไหมอุ้ย ไม่ชนครับทุกคน อ้าว ผมมือลั่นครับผม โอ้โห ผมมือลั่นจบเลย โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ